ดูเรื่องนี้ชาวบ้านเขาไปร้องเรียนกับเพจดังนะคะว่าแถวๆแฟลตปลาทองเนี่ยมีการเปิดบ่อนพนันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเอาง่ายๆนะบ่อนที่ว่านี้อยู่ห่างจากป้อมตำรวจแค่สองร้อยเมตร
อืม ใกล้มาก
ใกล้มากแล้วตั้งคำถามพอตำรวจไม่รู้เลยเหรอเคยไปร้องเรียนแต่เจ้าหน้าที่กลับบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นะคะชาวบ้านเขาส่งคลิปไปร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดนะคะบอกว่ามีบ่อนพนันเปิดที่โครงการรังสิตซิตี้หรือแฟลตปลาทองค่ะลูกหลานเขาเข้าไปเล่นด้วยพอหมดตัวก็แอบขนข้าวของในบ้านไปขายหาเงินไปเล่นพนันอีกเดือดร้อนกันไปทั่วนะคะผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวส์ตรวจสอบเรื่องนี้พบว่าบ่อนดังกล่าวมีรั้วสังกะสีสูงสองเมตรล้อมรอบด้านในมีอาคารสีเขียวและสีส้มบ่อนเนี่ยอยู่ห่างป้อมตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตไปเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นนะคะชาวบ้านบอกว่าคนส่วนใหญ่รู้ค่ะว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนที่นี่แต่ไม่มีใครอยากยุ่งเพราะทราบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนมีสีแล้วบ่อนแห่งนี้เพิ่งกลับมาเปิดได้เพียงสองเดือนชาวบ้านอ้างว่าแจ้งตำรวจไปหลายครั้งก็เงียบนะคะคาดว่าตำรวจในพื้นที่น่าจะรู้เห็นด้วยเพราะถึงขนาดที่มีรถตู้นะคะติดสติ๊กเกอร์คล้ายๆกับเหมือนเป็นรถตำรวจเลย
ครับ
มาส่งนักพนันที่นี่ด้วยฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
เราเคยแจ้งเคยฟ้องไปแล้วเขาก็ไม่มีใครตำรวจแถวนี้ก็ไม่สนใจ ก็คือปทุมนี่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยเขาบอกว่าป้อมนี่ตำรวจที่นี่เขาไม่ทำอะไรกันเขาพักผ่อนทั้งวัน
ตำรวจไม่รู้แต่ชาวบ้านรู้ว่ามีบ่อน
ใช่
โอ้
โอ้ยตำรวจเขาก็มากินข้าวอยู่นี่ฟรีทุกวันนะรับส่งลูกค้ามั่ง
อ๋อบางทีลูกค้าจอดที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บางคนเขาไม่เอารถเข้ามาเขากลัวเงี้ย
แล้วแล้วคนที่มาเล่นเห็นบอกว่าบางทีนั่งรถตู้มาเลย แล้วแล้วแล้วรถตู้ที่เรา
ตู้เขาเนี่ยรถตู้ติดป้ายตำรวจไทยไปเลย
ติดป้ายตำรวจไทยด้วย
เป็นสีอะไรครับ
สีดำ
ต้องย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะฮะเสียงที่ชาวบ้านให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ เรายังไม่สามารถยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะที่บอกว่าติดสติกเกอร์สัญลักษณ์โลโก้ตำรวจไทยจะใช่สติกเกอร์จริงไหม
ค่ะ อืม
แล้วรถที่ติดสติกเกอร์จะใช่รถตำรวจจริงหรือไม่หรืออาจจะเป็นลักษณะเอาสติกเกอร์ของจริงมาติดเพื่อตบตาเพื่อหลอกคนหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นคือมันต้องตรวจสอบก่อน
นะ ถูกต้องครับทีนี้เราตรวจสอบต่อนะฮะยกโทรศัพท์หาทางท่านผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตครับเพื่อถามเกี่ยวกับประเด็นนี้ทางท่านผู้กำกับบอกว่าส่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ไม่เจออะไรเลยส่วนประเด็นที่บอกว่ามีภาพนักพนันยังไม่มีน้ำหนักมากเพียงพอต่อการขอหมายค้นท่านผู้กำกับตอบแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นไอ้ภาพเก่าหรือเปล่าเพราะว่าไปดูเมื่อเช้าแล้วไม่ไม่เจออะไรนะ
แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
แถวนั้นมันเป็นบ้านเช่าคนหมดเลยแล้วเราจะเข้าไปได้ยังไงเข้าไปก็เป็นเรื่องดิติดคุกก็ดิเออไม่มีเหตุผลและความจำเป็นไงพวกนี้เข้าไปไม่ต้องมีหมายค้นเข้าไป
ครับ ไม่ลงอย่างนี้ข้อสงสัยอย่างนี้สามารถออกหมายค้นได้ไหมครับ
มันมันมันไม่ได้เพราะว่ามันมีสงสัยอย่างนี้มันไม่ได้หรอกโอ้โหเดี๋ยวนี้ศาลให้หมายค้นยากมากเดี๋ยวพี่ตรวจสอบให้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวต้องต้องหาไอ้นั่นหาเจ้าของบ้านมันเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย
อืม ครับ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมฮะ ท่านผู้กำกับชี้แจงออกมาแบบนี้ ทางเพจสายไหมต้องรอดนะครับในฐานะที่ชาวบ้านเขาส่งคลิปมาหานะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเช่นเดียวกันเมื่อกี้ตำรวจบอกว่าน้ำหนักยังไม่เพียงพอต่อการขอหมายค้น
ค่ะ
เพจสายไหมต้องรอดกับนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเองนะครับไปสอบถามกับผู้จัดการนิติบุคคลแฟลตปลาทองเจ้าของพื้นที่กันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ทางคุณฉัตรชัยเขาบอกว่าไม่รู้นะว่าอาคารดังกล่าวถูกเช่าไปทำบ่อน ก็พยายามจะโทรไปแจ้งกับผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตให้มาตรวจสอบแต่ตำรวจก็ยืนยันกลับมาทางผู้จัดการนิติบุคคลว่า ยังทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีหมายค้นก็คือตอบเหมือนกับที่ตอบนักข่าวเราเลย
อืม ค่ะ
น้ำหนักมันยังไม่พอไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยมันนำไปสู่การขอหมายค้นไม่ได้ฟังดูฮะ
อืม
เป็นผู้จัดการนิตินะฮะพอดีว่า อยากจะให้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ที่มีการตั้งบ่อนด้วยครับท่าน
เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเข้าไปไปแล้วจะไปงัดห้องนู้นห้องนี้เฮ้ยมันไม่ได้ถ้าเกิดมันมันไม่เจออะไรอ่ะมันบุกรุกเขาไม่แน่ก็คุยกันนิติเลยก็บอกว่าตอนนี้เราไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรเกินกว่านี้แล้ว
ผู้กำกับ
อ่ะคือทางตำรวจอธิบายแบบนี้สองรอบเลยนะครับ
ค่ะเออๆค่ะ
เราเข้าใจในการทำงานมันอาจจะมีขั้นตอนน้ำหนักมันต้องมากพอจนนำไปสู่หมายค้นถูกไหมฮะ
อืม
แต่เห็นบอกไม่รอแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็คือที่ไม่รอคือผู้จัดการนิติบุคคลที่เขาพาทีมสื่อมวลชนนะคะ ไปดูอาคารที่ว่านี้คุณผู้ชม ไม่มีตำรวจไปด้วยแต่ชาวบ้านไปเองแล้วนี่ถีบประตูฉีกสังกะสี
ครับ
ไปดูภาพนาทีที่เข้าไปดูกันค่ะ
ของไหมมีของไหม มีโอเคมีเข้าเลย มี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 นะอยู่ไหมเอาไปไปพี่เอาเข้าเลย โอเคเตรียม
อ้าว มีไหมข้างในเป็นอะไรเข้าไปดูกันต่อนะคะ
อืม
คือหลังจากเข้าผ่านรั้วไปจะมีอาคารสามหลัง
ครับ
หลังสีเขียวแบ่งเป็นสองห้อง ห้องแรกค่ะ พบโต๊ะพนันกำถั่ว ชิป ไฮโล เนี่ย บาคาร่าเสือมังกร
อืม
ห้องนี้คือห้องที่ปรากฏในคลิปเลยนะคะ
เออเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
ใช่ ในห้องเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหลายตัวด้วยนะคะ แต่ว่าถูกถอดปลั๊กออกแล้วคุณแชมป์
โอ้
อ่า นี่เห็นไหม
แต่แต่ถ้าไปเจอไอ้เจ้าชิปที่เก็บภาพเนี่ยมันเปิดดูย้อนหลังได้นะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะหายไปหรือเปล่าตอนนี้
ค่ะ นั่นแหละเดี๋ยวต้องลองดู ค่ะ อันนี้ห้องแรกใช่ไหมคะ มีตู้เซฟด้วยนะ ห้องที่สองเนี่ยเป็นห้องที่มีคนดูแลอยู่นะคะ
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำข้างๆเป็นห้องครัวค่ะ เนี่ยค่ะ มีเซฟหลายใบเลยห้องนี้นะคะ
ครับ
ส่วนตัวอาคารสีส้มก็จะมีโต๊ะกำถั่ว มีโต๊ะแคชเชียร์นะคะ แล้วก็มีเลขบัญชีธนาคารปรากฏชื่อผู้รับโอนด้วยนะคะ ชื่อก็คือธนพร
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบตรงนี้ต่อด้วยว่าเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร
ครับ
ผู้จัดการนิติบุคคลบอกว่าจะยกเลิกสัญญาเช่าอาคารแล้วนะคะและส่งคนมาสังเกตการป้องกันคนมาขนอุปกรณ์พนันออกจากบ่อน
อืม
จากนั้นก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะมีรายงานแบบนี้ว่าบ่อนนี้มีตำรวจยศในดาบที่ปทุมธานีเป็นผู้ดูแลตัวจริง
ครับ
นานๆครั้งจะขับรถเข้ามาที่อาคารแห่งนี้และขับรถหรูเข้ามาด้วย
โอ้อ่ะอันนี้เป็นรายงานข่าวแต่เมื่อสักครู่นี้บอกผู้จัดการนิติบุคคลถึงขั้นจะส่งคนมาสังเกตการเพื่อป้องกันคนมาขนอุปกรณ์พนันออกจากบ่อนนี่ทำหน้าที่เหมือนตำรวจเลยนะเนี่ยผู้จัดการอ่ะ
ใช่ค่ะ อืม <laughs> ต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะของกลางทั้งนั้นนะแล้วเดี๋ยวดูคุณตำรวจจะว่ายังไง
เออ ครับ
อืม
อ่ะคุณตำรวจวันนี้วันสงกรานต์เข้าใจว่าคงต้องไปดูแลเรื่องของการเล่นน้ำความปลอดภัยบนท้องถนนอย่าลืมแวะมาจุดนี้ด้วย
ค่ะ เออ ฝากป้อมปรามอบายมุขด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้